หายเหนื่อยแน่นอนนะคนที่เกิดในวันเสาร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่สัปดาห์นี้นะ 16 ถึง 23 มิถุนายน 2567 ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้หายเหนื่อยแล้วจ้า เหนื่อยมานานเหนื่อยมาเยอะมีปัญหาอุปสรรคที่ต้องแก้ไขค่อนข้างมากเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาเนาะแต่สัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าหว่านพืชฉันใดจะได้พืชฉันนั้นหรือการลงทุนที่คุณลงทุนไปนั้นมันจะได้รับผลกำไรหรืองอกเงยงอกงามแล้ว ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีโอกาสว่าจะได้ทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสว่าจะได้กำไร มีโอกาสว่าลงมือทำอะไรไปผลตอบแทนจะได้รับในสัปดาห์นี้ มีโอกาสว่าคุณจะจัดการปัญหาอุปสรรคหรือว่าบริหารจัดการในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินนะหรือว่าเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งเป็นสัปดาห์แห่งความก้าวหน้าหากเป็นในเรื่องของการงานต้องบอกเลยผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถทำดีจะมีคนเห็นผู้ใหญ่จะเห็นจะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้โชว์ความสามารถแสดงศักยภาพแล้วก็จะมีคนเห็นด้วย เห็นแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณได้เติบโตก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือได้เริ่มได้ทำอะไรใหม่ๆแน่นอนหากทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยกำไรมาแล้วนะหลังจากที่เหนื่อยล้าเหลือเกินหรือก่อนหน้านี้นะได้แต่ต้นทุนยังไม่ได้กำไรสัปดาห์นี้กำไรมาแล้วจะได้กำไรงอกเงยงอกงามนะส่วนในเรื่องของ สุขภาพหากช่วงที่ผ่านมาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายปวดหัวปวดศีรษะนะเนื่องจากว่าคิดเยอะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเยอะสัปดาห์นี้ผ่อนคลายดีขึ้นแล้วได้พักผ่อนบ้างแล้วนะได้หายใจหายคอบ้างแล้วสบายใจบ้างแล้วส่วนในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งการเยียวยาหากช่วงที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งกันให้ระวังคำพูดและการสื่อสารเพราะดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นแล้วแต่อย่าเพิ่มนะหรืออย่าไปเติมเชื้อไฟเชื้อเพลิงแล้วกันนะเพราะสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดเยียวยาหัวใจกันดีๆกลับมาดีกันความสัมพันธ์จะดีมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะเพียงแต่ว่าอย่าเติมเชื้อไฟระวังคำพูดและการสื่อสารหน่อยละกันนะส่วนถ้าเกิดว่า ความสัมพันธ์ คนโสดเนาะก็ต้องบอกว่ามีช้อยมีทางเลือกนะอาจจะมีคนมาชอบพอนะหรือการเดินทางการพาตัวเองไปเจอสังคมใหม่ๆอาจจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้พบรักก็ได้นะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนหรือมีแฟนนะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ให้ระวังคำพูดและการสื่อสารนิดนึงสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์แห่งการเยียวยามันเหมือนว่ามีโอกาสว่ามันจะดีขึ้นแต่อย่าไปเพิ่มความ รู้สึกไม่ดีหรืออย่าไปเติมความรู้สึกบั่นทอนให้กับความสัมพันธ์แล้วกันแล้วมันมีโอกาสว่าความสัมพันธ์มันจะกลับมาดีขึ้นมันจะดีดังเดิมนะหรืออาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาดีกันได้นะแต่ไม่ใช่กลับมาดีกันแล้วเพื่อพูดไม่ดีต่อกันอีกมันก็จะยิ่งยืดเยื้อเนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเยียวยาหากจะต้องการให้ความสัมพันธ์ดีให้ระวังคำพูดและการสื่อสารให้ดีแล้วถ้าเกิดว่าพูดดีสื่อสารดีต่อกันความสัมพันธ์จะกลับมาดีแน่นอน ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ